อย่าอดทนกับคนที่หมดรัก อย่าจมปักกับคนที่หมดใจ หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้วส่งเสียงร้อง จุกกู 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 อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นๆเลยครับ สวยโดนโดนใจเลยครับสองร้อยบาทครับ มาใหม่ๆสวยๆเลยครับ บูชาสององค์สามร้อยบาทครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ ราคาจับต้องได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สองครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ พิมพ์เจ็ดชั้นครับอกล่องหูบายสีครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นมันๆเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่สามครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพครับ หลังยันครับผาสุกครับ น่าจะเป็นสมเด็จเจ้าคุณนรรัตน์ครับวัดเทพศิรินทร์ครับ กรุงเทพมหานครครับ รายการที่สี่ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะครับขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ห้าครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเพชรครับ ด้านหลังเป็นยันตัวอุครับ วัดท่าหลวงครับเมืองชาละวันครับจังหวัดพิจิตรครับ เหรียญหล่อโบราณเก่าๆเลยครับ รายการที่หกครับ เป็นสมเด็จนางพญาครับเนื้อดินครับ เม็ดกรวดเม็ดทรายผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ เนื้อมันๆเลยครับนางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ ของดีไม่รู้วัดครับ รายการที่แปดครับเป็นพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าครับ พระพิจิตรเกตคดครับเนื้อชินตะกั่วครับเป็นพระกู่ครับหลังลายผ้าครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ ปิดทองนี่ครับ จิ๋วแต่แจ๋วครับเล็กดีรสโตครับ รายการที่เก้าครับเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อโสธรครับ ล็อกเก็ตเก่าครับ รายการที่สิบครับเป็นพระสมเด็จนางพญาครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับเนื้อจัดจ้านเลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่สิบสองครับ เป็นพระเนื้อดินเก่าครับ น่าจะเป็นพระกู่ครับ พระสามครับ พระสามองค์ครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณเนื้อเมฆพัดครับ มันมันวาววาวเลยครับสภาพใช้ครับ ปิดตาเสียนแหลมครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยครับ วัดตะโกครับเมืองกรุงเก่าอยุธยาครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ มีแล้วรวยครับ สองร้อยบาทครับราคาสบายกระเป๋าครับ มาพร้อมตลับฝังเพชรฝังพลอยครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ เลี่ยมเก่าครับ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำครับ เก่าไม่ทราบปีครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เนื้อดินเก่าๆมันๆเลยครับออกเนื้อมันปูเลยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระเนื้อผงครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ น่าจะเป็นพระกู่ครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับเนื้อแก่งๆเลยครับ แก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ เด็ดทุกองค์ครับ สองร้อยบาทก็โน้มลงมาได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ หล่อๆล่ำๆเลยครับ มีดินคาบเบ้าเลยครับ สวยงามเก่าๆอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ ไม่รักไม่บูชาแล้วจะเสียใจครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับเนื้อโลหะครับ สวยสวยคมคมมันมันเลยครับ สวยขยี้ใจเลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับเนื้อนวลๆเลยครับ แก่งแก่งแน่นๆเลยครับ ด้านหลังปั๊มหมึกตายางรูปเจดีย์ครับ มีรอยปูไต่เลยครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับวัดช้างให้ครับ น่ามองหน้าบูชาครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยคมครับ สองร้อยบาทครับราคาหวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักปิดทองเก่าครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ ด้านหลังโรยแร่เลยครับ พระนิรันตรายครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ เลี่ยมกรอบหนาๆเลยครับวินเทจเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นพระรอดเนื้อดินครับ พระรอดมหาวันครับเมืองลำพูนครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นพระคงครับ น่าจะเป็นพระซุ้มกอครับ เนื้อดินมันๆเลยครับ พระดีพระสวยเมืองคนแก่งครับกำแพงเพชรครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งๆเก่าๆแตกลายงาเลยครับ มาพร้อมตลับสแตนเลสครับไม่ดำไม่ลอกครับ รายการที่สามสิบครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะครับ มันมันวาววาวเลยครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับใส่ไข่สองฟองครับ นุ่มๆมันๆเลยครับสวยงามยามเย็นๆเลยครับ ต่างหูครับ ต่างหูเงินครับ เก่าๆเลยครับ เก่าเก่าครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ บางบางเบาเบาครับ เอาไปมั่นผู้สาวครับสวยๆโดนโดนใจเลยครับ ถูกใจได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆงามๆยามเย็นๆครับ ราคาบางบางเบาเบาครับ พี่ๆน้องๆสนใจแคปรูปส่งไลน์เข้ามาได้เลยครับที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้า ครับ สวยโดนจิตโดนใจทุกองค์ครับ พระเครื่องมหาชนครับ ขอบคุณครับ